สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนู ดอกหอมผัดใส่หมูนะคะ ผัดหมูใส่ดอกหอมนะคะ นี่นะคะ เมนูของเรา ก่อนอื่นเลยเราจะต้องมาทำพริกกระเทียมไว้ก่อนนะคะ นะ หั่นพริกกระเทียมไว้ก่อนเลยนะคะ กระเทียมค่ะ นี่นะคะ เราก็ได้ พริกกระเทียมแล้วนะคะ เตรียมไว้เนาะ ส่วนหมูเราหั่นไว้แล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยดอกหอมเลยค่ะ ดอกหอมอ่อนๆนะคะ ซื้อที่ตลาดสามกรัมยี่สิบห้าบาทนะคะ อย่าไปซื้อในห้างนะคะ ในห้างขีดละสิบห้านะจ๊ะ ข้างนอกสามกรัมยี่สิบห้านะคะ ได้เยอะนะ ข้างนอกอ่ะ ในห้างซื้อได้เป็นบางอย่างนะคะ เราต้องเลือกที่จะซื้อและบริโภคเนาะ เพราะว่า ของมันแพง เงินหายากนะคะ เราก็จำเป็นจะต้องใช้แต่ของที่มันพอใช้ได้ ที่มันเหมือนเหมือนกันแต่ราคาต่างกันนะคะ เดี๋ยวเราไปผัดกันเลยจ้า เปิดไฟเลยค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปเลยนะคะ ตอนนี้น้ำมันพืชหรือน้ำมันหมูก็แพงพอกันนะคะทุกคน เจียวกระเทียมให้หอมนะคะ กระเทียมเริ่มเหลืองแล้วนะคะ แล้วก็ ใส่พริกลงไปเลยจ้า ทอดพริกให้เหลืองก่อนนะคะ ให้ให้หอมหอมก่อนเนาะ นี่นะคะ พริกเหลืองหอมดีแล้วนะคะ ใส่หมูลงไปจ้ะ ช่วงนี้หมูแพงผักถูกก็กินผักเยอะหน่อยนะคะ ใส่หมูไม่ต้องเยอะมาก หมูสุกแล้วเติมซอสเลยจ้ะ ชูรสนิดนึง น้ำตาลไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าดอกหอมก็หวาน เสร็จแล้วใส่ลงไปเลยจ้ะ ถามว่าทำไมถึงปรุงก่อนแล้วค่อยใส่ผักนะคะ เพื่อที่ว่า หมู กับน้ำผัดที่อยู่ในนี้นะคะ จะได้มีรสชาติแล้ว พอผักเราลงมาในกระทะ เขาจะได้ดูดซับน้ำอร่อยเข้าไปในเนื้อผักเลยนะคะ เนี่ยเขาเข้ามาเขาก็จะดูดน้ำเข้าไปเลย ความอร่อยมันก็จะอยู่ในเนื้อผักอีกนะคะ ชอบน้ำเติมน้ำนิดนึง นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ ไอหวนๆเลยนะคะทุกคน เราดูว่าเขาสุกแล้ว แตะชิมเลยค่ะ แตะชิมว่ารสชาติ พอดีแล้ว ที่มันไม่เค็มนะคะ เพราะว่าถ้าเติมอันนี้ลงไปมันจะเค็มขึ้นมาอีกนิดนึง เพราะฉะนั้นเราต้องเอาไม่เค็มค่ะ ใส่ลงไปแล้วปิดไฟเลยนะคะ นี่เลย ก็จะเป็น หมูผัดดอกหอมจ้า เดี๋ยวตักใส่จานเลยนะคะ ตักใส่จานได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสิร์ฟร้อนๆนะคะ กับข้าวสวยนะคะทุกคน นี่นะคะ ผัดดอกหอมใส่หมูหรือผัดหมูใส่ดอกหอมนะคะ น่ากินมากๆเลย อร่อยด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า